ท่านชมทุกทุกท่านกันด้วยวันนี้ก็อยู่กับแบบ อินตี้ โท วันนี้ผมก็จะมารีวิวไอตัว ruler เลยตัว ruler ผมจะมารีวิวให้ดู ตอนนี้ผม จะมารีวิว The ruler ให้ดูว่า The ruler ดีแบบ The ruler ดี ซึ่งวิธีการได้ก็คือมีจากการซื้อตังค์ ซื้อด้วยตังค์หนึ่งล้านบาทหรือไม่ก็ ซื้อได้อีกอันหนึ่งก็คือ หนึ่งทับหนึ่งแสนนะมันจะดอก ซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดใครจะหานี่ก็หายากอยู่นะ อืม บอกเลยว่าหาโคตรยากเป็นแบบนี้ ruler หายากมากหนึ่งในหนึ่งแสนอ่ะลองคิดดูแล้วกัน ก็นะแบบ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ซึ่ง อันนี้ผมรู้นี่มัน damage เท่าไหร่นะไอเอสำหรับ ไอ drip โทตัวนี้ก็เลือดหนึ่งล้านห้าแสนแล้วก็ แล้วก็ damage ของไอขวาน ruler นี่ประมาณหนึ่งล้านนะก็ damage แรงอยู่ตบหนึ่งละ คือแบบสามารถฆ่าหนึ่งล้าน สามารถฆ่า ruler ไอ drip ได้เพียงแค่สองสองสองครั้งเท่านั้นคือแบบตีแค่สองครั้ง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม จะพา พานี้มาให้ดู เนี่ย ซึ่งผมจะลอง skill ให้ดูไอ skill ไอสกีดเนี่ยมันไม่สามารถใช้กับ dummy ได้ ก็ไม่ใช่ก็ลองดู ซึ่งไอ skill กรีดเนี่ยแม่งไม่โกงอะไรเลยโคตร damage น้อยอะเนี่ย คือมันไม่เป็นอะไรกับไอตัว dummy เลยอะซึ่งกูดาวก็นานด้วย ส่วนไอตัวไอตัวนี้ก็หาได้จากกาแล็กซี่ครับนั่นแหละ เอ้ยกาแล็กซี่ครับอะไร cosmic ครับนะ ก็ damage ก็ damage ตัวนี้ก็หา ก็แรงน่าจะแรงอยู่ ส่วนไอไอวิ่งอันนี้ก็ถ้าเกิดเรา warp เข้าไปแล้วมันโดนศัตรูคนอื่นอ่ะ คือมันจะ เป็นแบบเหมือน Ultra Instinct อ่ะ คุณมัน Ultra Instinct แล้วตอนเกิดก็คือแบบมันจะมีเสียง Ultra Instinct ด้วยนะโคตรเชี่ยเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ให้ดู เนี่ยลองดูเลือดดิเลือดมันไม่บอกเออมันไม่ดะแรงเท่าไหร่ แล้วดู แป๊บนึง นี่มัน เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยเว้ย โคตรกากเลย แต่ถ้าเกิดคุณเอาขวานมาจามเขาก็ก็ตายอ่ะเออ แล้วก็ลองดูดิ เนี่ยเห็นว่าตายเลย ก็ก็เหมือนอันนี้ เนี่ยเนี่ยตายทุกตัวตายทุกตัว บอกเลยว่าตัวนี้โคตรโกงอ่ะ ตัวอัปเดตใหม่ยังสู้ไม่ได้เลยนะ ผมกะว่าจะ เอาตัวอัปเดตใหม่อะมามารีวิวเว้ยแต่ผมรีวิวตัวนี้ก่อน คือบางคนก็ยังไม่มีบางคนก็มีนะ แต่น่าจะมีคน มากกว่าผมแหละ อืม อืม อืมอืมอืม อ่ะ ตอนนี้ก็ ตัวนี้จะหาให้ได้ เข้ามันหายากอยู่นะ แต่ก็กากอยู่นะเออ หายากแต่ก็กากอะเออ คือจะหาดีไหมก็ไม่รู้เหมือนกันจะหาดีหรือไม่ เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ให้เอาไอ้แบ็คโฮโทแล้วก็ค่อยมารีวิวแล้วกัน แค่นี้แหละเดี๋ยวผมรีวิวแค่นี้ก่อนนะมีบ้านหลังใหม่มาด้วยนี่บ้านหลังใหม่เข้าได้ป่ะเข้าไม่ได้ด้วยเข้าไม่ได้ คือบ้านหลังใหม่เลยเอาง่ายๆ ซึ่งวิธีการเล่นแบบนี้ก็ไม่ต้องบอก คนคนที่เล่นแบบแนวโทอาจจะรู้เลยว่าจะเล่นยังไงแบบแบบแนวเนี้ย จะ easy มาก ซึ่งผมรีวิวเป็นตัวผมก็ ซึ่งวิวเป็นตัวแบบก็ไม่ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกมันมีแค่กีดกับไอ้บิงเนี่ย วิงเอออย่างเงี้ยไอ้นี่ เพื่อนผมอยู่ไหนเพื่อนอยู่นี่ ไอตัวนี้ก็ด้วย damage ก็แรงเลย แต่ไอตัวนี้คือมันเลือดถึก มันถึก ไอตัวนี้ผมก็จะรีวิวด้วยเหมือนกันไอตัวนี้ ซึ่งมันมีไอ้กรีดด้วยนะ เดี๋ยวกรีดให้ดู <laughs> กรีดกรีดแล้วเพื่อนล้มเลย เลือดไอตัวนี้ก็ตามข้างล่างเมื่อกี้อ้าว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแล้วกันก็ก็เราก็ตกแบบตาย ตกแบบตายว่ะเพื่อน ซึ่งเลือดมันก็ตามข้างล่างเลย อยู่ไหนวะเพื่อน คือเมื่อกี้มันซูมเข้าไปใกล้แล้วมันเจอเหมือนเจอเลือดอะ แบบ ซึ่งซึ่งเพื่อนเพื่อนนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง damage กับไอตัวนี้ เพื่อน มันมัน เดี๋ยว จะลอง damage กับ ทีเดียวตาย ก็ถ้าเกิดลองกับเพื่อนก็นั่นแหละ แล้วนี้ก็สามารถหยุดเวลาได้ ซึ่งถ้าเกิดหยุดเวลาแล้วจะไม่สามารถทำอะไรได้ ลองดิ ไม่สามารถทำอะไรได้ ก็ skill นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ไอตัวซามูไรด้วยเนี่ย ตัวซามูไรก็มีนะเออ นี่ก็ฆ่าอย่างนั่นแหละก็โดนฆ่าแทนหรอกไอเวนเลือดแค่ห้าพัน นะ ชิงชิงชิงเลย ไอตัวนี้มันจะสามารถ stun ได้ damage เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เอ้ย ออกไปดิเฮ้ย คนจะรีวิวเออต้องใช้ ใช้หมด ใช้หมัดสักหน่อยเออ ส่วนไอโทตัวนี้ก็นั่นแหละเออแข็งแกร่งเป็นพระเจ้าเลย แต่ฆ่า ruler ไม่ได้นะ เป็นไงอะโหเลือด damage โคตรเยอะเลย ผมจะลองใช้ อะ โอ้ damage เองโคตรน้อยเลยวะเพื่อน ที่นี่บินได้อะ เฮ้ยอย่าหยุดได้แล้วเฮ้ย คนจะรีวิวเว้ยเฮ้ย ก็ ruler แม่งเลย อะไรก็ตัวที่ผมจะมารีวิวก็มีแค่นี้แหละ ถ้าเกิดใครอยากให้รีวิวผมรีวิวตัวอะไรก็บอกมาได้เลย ผมจะรีวิวทุก map อะที่ผมได้มาเป็นตัวละครเวอร์ๆเนี่ย โอ้โห แต่ ruler มันไม่เวอร์เลยฆ่าทีจะตาย ผมหากล่อง Shut up เออ ได้เอาเนี่ยไม่เล่นบอกกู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  อะไรก็คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้แหละ แล้วเกิดหาตัวละครไหนได้ก็จะมารีวิวให้รู้แล้วกันนะเออก็แบบนี้ผมก็ชอบอยู่โคตรเท่โคตรชอบเลยโคตรเท่เหี้ยแหละ มันมีตัวละครใหม่เพิ่มมาสองตัวด้วยนะ หรือจะบอกว่าสามตัวก็ได้เพราะมันมีไอตัวไอแบ็คโฮตัวด้วยไอตัวนั้นน่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดคุณไม่เกลือจริงก็ไม่สามารถหา ruler ได้จริงนะ Shut up Shut up ขอร้อง Shut up. เคย โอเค เพียงการอัดคลิปเพียงแค่นี้คุณน่าจะสามารถหามันได้นะไอตัวละครพวกนี้ ซึ่งไอ้ Weeping God สามารถหาได้จาก Weeping Cup Weeping แล้วก็ไอ้ Birdie Star ก็สามารถหาได้จาก Cosmic Cup แล้วก็ แล้วก็คาตานะก็ลบไปแล้ว โดนลบไปแล้ว แล้วก็ไอ้ไอ้เฮียเนี่ยก็หามาจากไอ้เฮียเนี่ยแหละเออ ไอ้ตัวเนี้ย ยัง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 ไม่ได้เลย Black Hole เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา เดี๋ยวเกิดได้เมื่อไหร่เราจะอัดคลิปเลยเราจะอัดคลิปรีวิวเลย อะไรเพียงอัดคลิปก็ ขอขอบคุณด้วย เราไม่ได้ trade ซามูไรนะเราเรามีทางซามูไรหมดแล้ว เราซื้อแบบ easy เลยซามูไรแม่งหาโคตรง่ายอะ ตอนนี้เขาโดนลบเขาลบไปแล้วอะ อะไรเพียงการรีวิวแค่นี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการรีวิวแล้วกันนะ ขอบคุณมากบายแม้แต่เองก็ตาม